เมื่อไหร่รถเมล์จะมาเนี่ยรอนานเหลือเกิน
ลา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  เฮ้ย ไอ Mon Man นี่หว่าไอ Mon Man
ฮะ
รถไม่มา
เฮ้ยรถเมล์ ไม่เอานะลูก
ขอโทษครับ เฮ้ยรถเมล์มาแล้วครับ
เฮ้ยรถเมล์รถเมล์
เก็บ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 
ไม่เล่นอย่างนี้นะครับ
รถเมล์มา
โอ้ยรถเมล์
เก็บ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 
โอ้ยบอกว่าอย่าเล่นไงบอกว่าอย่าเล่นไง
แม่ครับไอ้ Mon Man คำรามรำหนู
นี่คุณมาแกล้งลูกฉันทำไมเนี่ย
ลูกคุณแกล้งฉันก่อนอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยครับแม่
เอาเฮ้ย
อืมไอ้ล้าน
ไม้เจ็บ
ไอ้จักรแลเปียก
ไม้เจ็บ
ไอ้ข้อศอกหมา
ไม้เจ็บ
ลูก
ไอ้ตู่ไอ้ตู่ไอ้ตู่
บอกลูกคุณด้วยนะว่าอย่าด่าผมอีก เกิดมาไม่เคยโดนใครด่าเจ็บขนาดนี้มาก่อน
อุ้ยแม่ครับมีรถมารับเราอะครับเขาโบกมือให้เราด้วย
รถอะไรลูก
มันมันเขียนว่าโพลิเซ่ไอ้ตู่